สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ละครเรื่องนี้ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ทิดเมฆ คือสามีของฉันในปัจจุบันนี้ เมื่อก่อน ทิดเมฆบวชเป็นพระอยู่ที่วัด ฉันชื่อลำไยค่ะ ลำไย เป็นสาวใหญ่ประจำหมู่บ้าน ทุกคนหาว่าลำไยนั้น ไปชอบพระที่วัด จริงๆแล้ว ลำไย ก็เป็นคนชอบทำบุญ แต่เมื่อไปวัดบ่อยๆ ลำไยก็เป็นเหมือนที่ชาวบ้านพูดนั่นแหละ หลวงพี่เมฆ บวชอยู่ที่วัดตั้งนาน หลวงพี่เมฆเป็นคนหน้าตาดี ลำไยไปวัดทุกวัน สายตาของเธอก็แอบมองหลวงพี่เมฆบ่อยๆ ส่วนหลวงพี่เมฆนั้น ไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะมองท่าน มีอยู่วันหนึ่ง ที่วัดมีงานประจำปี ที่วัด มีหมอลำ มีหลายอย่างให้พวกชาวบ้าน และบ้านต่างๆมาดูกัน ลำไยแต่งตัวสวยเซ็กซี่มาก วันนี้ลำไยคิดว่า จะไปจีบหลวงพี่เมฆซะหน่อย ใครคงคิดว่าลำไยนั้นเป็นคนนิสัยไม่ดี แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อลำไยแอบชอบหลวงพี่เมฆ ตั้งแต่ท่านยังไม่ได้บวช คืนนั้น หมอลำซิ่ง มีหนัง มีชิงช้าสวรรค์ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ลำไยไม่ได้สนใจหรอกว่า ใครๆจะพากันไปดูอะไร ลำไยสนใจแต่ว่า หลวงพี่เมฆนั้นทำวัดเย็นหรือยัง เมื่อสอดส่องสายตา มองหาหลวงพี่เมฆ ก็ไปเจอหลวงพี่เมฆ เดินออกจากศาลาที่ทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อย จากนั้นการละเล่นต่างๆก็เริ่มขึ้น เสียงดัง คนก็เยอะ ลำไยเดินไปหาหลวงพี่เมฆ เมื่อเห็นหลวงพี่เมฆเดินมาคนเดียว หลวงพี่คะ อ้าว ลำไย มาเที่ยวเหมือนกันเหรอ ใช่ค่ะ แล้วหลวงพี่น่ะ ทำวัดเย็นเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้ว เนี่ยกำลังจะไปพักผ่อน เออ หลวงพี่คะ คือว่า ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาหลวงพี่หน่อยค่ะ อ้าว ปรึกษาเรื่องอะไรเหรอ ไหนลองว่ามาสิ เออ พูดตรงนี้คงไม่ดีกะมั้ง อ้าว แล้วจะไปพูดที่ไหนล่ะ หลวงพี่ชักจะสงสัย แต่ก็กลัวคนจะเห็น ก็เลยบอกให้ลำไยพูดอยู่ตรงนั้น เพราะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ คนจะได้ไม่หาว่าพระกับโยมแอบมานัดคุยกัน เออ หลวงพี่คะ คือว่า เรื่องมันพูดตรงนี้ไม่ได้หรอกค่ะ เสียงก็ดัง ขอไปพูดตรงกุฏิหลวงพี่ได้ไหมคะ จะดีเหรอ เดี๋ยวชาวบ้านจะหาว่าเราแอบนัดคุยกัน ไม่เป็นไรละมั้ง ไม่มีใครสนใจหรอก ทุกคนก็ล้วนแต่มาเที่ยวงาน หลวงพี่มองซ้ายมองขวา กลัวคนจะเอาไปนินทา แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงในเมื่อ เธอบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษา หลวงพี่ก็เลยบอกกับเธอไปว่า งั้นก็ได้ ตามหลวงพี่มาสิ หลวงพี่เดินออกนำหน้า ลำไยเดินตามหลัง ไปจนถึงกุฏิของหลวงพี่ ทุกคนออกไปดูมหรสพ ไม่มีใครสนใจ ว่าลำไยกับหลวงพี่แอบมานัดคุยกัน ลำไยนั่งลงที่ม้าหินอ่อน ข้างล่างกุฏิของหลวงพี่ กุฏิของหลวงพี่อยู่ไกลจากผู้คนมาก หลวงพี่ชอบความสงบ ก็เลยมาเลือกเอากุฏิหลังอยู่ท้ายสุด อ้าว มีอะไรก็ว่ามา หลวงพี่คะ คือว่า ฉันน่ะ มีเรื่องทุกข์ร้อนใจ ทุกข์ร้อนใจ นี่มันเกี่ยวกับพระหรือเปล่าเนี่ย หลวงพี่ถามลำไย ในใจของหลวงพี่คิดว่าลำไยคงอยากจะมายืมเงินหลวงพี่ ทุกข์ร้อนเรื่องอะไรล่ะ ไหนลองว่ามาสิ คือว่าลำไยน่ะ พ่อแม่ก็เสียไปหมดแล้ว อยู่ตัวคนเดียว ลำไยเหงา โดดเดี่ยว ว้าเหว่ยังไงไม่รู้ อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหลวงพี่ล่ะ เรื่องแบบนี้หลวงพี่คงช่วยไม่ได้หรอก นึกว่าจะมายืมเงินหลวงพี่ซะอีก อันนี้ก็ด้วยค่ะหลวงพี่ หลวงพี่ไม่มีเงินให้ใครยืมหรอก มีก็เล็กๆน้อยๆที่ชาวบ้านมาทำบุญ หลวงพี่ก็เอาไว้ใช้จ่าย คือว่าเรื่องเงินไม่เท่าไหร่หรอกค่ะหลวงพี่ แล้วเรื่องอะไรล่ะที่สำคัญไปกว่าเรื่องเงิน ก็ หลวงพี่เองก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ ว่าฉันคิดยังไงกับหลวงพี่ นี่โยม โยมจะมาพูดเรื่องแบบนี้กับหลวงพี่ไม่ได้นะ ถ้าชาวบ้านรู้เข้า มันจะไปกันใหญ่ หลวงพี่อาจจะได้สึกก็ได้ เนี่ย หลวงพี่ก็ให้มาคุย เรื่องอื่น เรื่องแบบนี้หลวงพี่ช่วยไม่ได้หรอก เมื่อเห็นหลวงพี่ไม่สนใจ เรื่องที่เธอพูดออกไป ลำไยก็เลยขยับเข้าไปหาหลวงพี่ หลวงพี่ตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูก นี่ ลำไย อย่าทำแบบนี้กับหลวงพี่นะ คนอื่นมาเห็นเข้า มันไม่ดี แต่หลวงพี่คะ ฉันชอบหลวงพี่จริงๆนะคะ ลำไยพูดไม่พูดเปล่า โอบกอดหลวงพี่เอาไว้ ทำให้หลวงพี่นั้นตกใจมาก นี่ โยม อย่าทำแบบนี้นะ ออกไปเถอะ กลับบ้านไปเถอะ แล้วเรื่องเงินน่ะ จะเอาเท่าไหร่ หลวงพี่จะหาให้ แต่อย่ามาทำแบบนี้กับหลวงพี่ มันไม่ดีรู้ไหม หลวงพี่เมฆพยายามดิ้น แล้วก็แกะมือลำไยออก แต่ไม่เป็นผล ลำไยก็ยิ่งกอดรัดแน่น หลวงพี่คะ หลวงพี่ อย่าดิ้นหนีเลยค่ะ ฉันชอบหลวงพี่จริงๆนะคะ พูดจบ มือของลำไยก็เลื้อยไปเรื่อย จนถึงจุดสำคัญของหลวงพี่ ทำเอาหลวงพี่นั้น หยุดชะงัก ทำอะไรไม่ถูก ลำไย อย่าทำแบบนี้นะ พระนะ ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ เธออย่ามาทำแบบนี้กับหลวงพี่นะ หลวงพี่คะ เข้าไปข้างในเถอะค่ะ อย่ามาอยู่ตรงนี้เลย หลวงพี่ทำอะไรไม่ถูก มือไม้อ่อนปวกเปียกไปหมด บวชมาก็หลายพรรษา เมื่อมาเจอสาว ลุกหนักขนาดนี้ หลวงพี่ก็เลย ร่างกายอ่อนไหวไปกับแรงมือของลำไย นะคะ หลวงพี่ เข้าไปข้างในเถอะค่ะ หลวงพี่ก็ลุกขึ้น ลำไยก็เลยพาหลวงพี่เข้าไปในห้องของหลวงพี่เอง ลำไยเองเป็นคนล็อกประตู ข้างนอกไม่มีใครมาสนใจหรอกว่า หลวงพี่กับลำไยนั้นทำอะไรกัน พวกเขามีแต่สนุกสนาน ดูงานวัด ดูหลายสิ่งหลายอย่าง ส่วนลำไยกับหลวงพี่นั้น แปลกกว่าคนอื่น ที่มาอยู่ในห้องสองต่อสอง หลวงพี่ลืมตัว ในเมื่อ พระไม่ใช่พระอิฐพระปูน นี่ลำไย อย่าเล่นแบบนี้กับหลวงพี่นะ ถ้าเกิดหลวงพี่อดใจไม่ไหวจะทำยังไง หลวงพี่เมฆบอกกับลำไย ถ้าหลวงพี่อดใจไม่ไหว ก็อย่าอดสิคะ อยากทำอะไรก็ทำสิคะ หลวงพี่ สายตาของลำไยออดอ้อน คำพูดก็อ่อนหวาน จนหลวงพี่นั้น อดใจไม่ไหวจริงๆ โอบกอดลำไย ผ้าสบง เสื้อผ้าลำไย กระจายวุ่นวายออกไปหมด พระบวชมาหลายพรรษา ทีนี้ตะบะแตกกระเจิดกระเจิง ลำไยรู้สึกดีใจมากที่หลวงพี่โต้ตอบเธอ เพราะเธอแอบชอบหลวงพี่มาตั้งนานแล้ว จนในที่สุด หลวงพี่กับลำไย ก็อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ลำไยไม่สนใจว่า หลวงพี่เมฆจะบวชเป็นพระ แต่เธอแอบชอบหลวงพี่เมฆมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่หนุ่มๆ ที่ยังไม่ได้บวช วันนี้เธอได้โอกาสดี มีงานวัด กบเกลื่อนเสียง ลำไยกับหลวงพี่เมฆ ส่งเสียง แทบจะทะลุออกนอกห้องไป ในที่สุด เกมรัก เกมลุก ของหลวงพี่กับลำไย ก็สิ้นสุดลง ลำไยนอนหนุนแขนหลวงพี่ หลวงพี่โอบกอดลำไยเอาไว้ แล้วก็บอกกับลำไยว่า เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว หลวงพี่จะบวชต่อได้ยังไง สงสัยจะต้องสึก ออกมาแต่งงานกับเธอแล้ว ลำไยยิ้มให้กับหลวงพี่ แล้วเธอก็บอกหลวงพี่ว่า ลำไยยินดีค่ะหลวงพี่ ลำไยอยากแต่งงานกับหลวงพี่ ถ้างั้น เสร็จงานวัดก่อน หลวงพี่จะบอกหลวงพ่อว่า หลวงพี่จะสึกออกไปแต่งงาน ลำไยยิ้มให้กับหลวงพี่เมฆ หอมไปที่แก้มของหลวงพี่เมฆทันที ค่ะ ลำไยจะรอนะคะ ได้ ในเมื่อ เธอกับฉันรักกันแบบนี้ เธอก็มีความเสียหาย หลวงพี่ก็จะรับผิดชอบเอง ลำไยรักหลวงพี่มากค่ะ ถ้างั้นเธอรีบแต่งตัว ออกไปข้างนอกเถอะ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้ามันจะไม่ดี รอให้เสร็จงานวัดซะก่อน เดี๋ยวหลวงพี่จะคุยกับหลวงพ่อ แล้วก็จะไปขอลำไยนะ ค่ะ ถ้างั้นลำไยจะออกไปเที่ยวงานก่อนนะ หลวงพี่พักผ่อนเถอะ เสร็จงานวัดเมื่อไหร่ เราค่อยคุยกันนะ จ้ะ ไปเถอะ จากนั้นลำไยใส่เสื้อผ้าเสร็จสรรพ เธอก็เดินออกไปเที่ยวงานอย่างอารมณ์ดี ส่วนหลวงพี่นั้น เพลียมากจนบอกไม่ถูก นานหลายปีแล้วที่หลวงพี่ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ เมื่อมาเจอก็เลยใส่ซะเต็มที่เลย ไม่รู้ว่าจัดหนักขนาดไหน จนตัวเองนั้นเดินแทบไม่ไหว หลังจากงานวัดเสร็จสิ้นไปหลวงพี่เมฆก็ไม่ลืมทำตามสัญญา หลวงพี่เมฆบอกกับหลวงพ่อว่า จะสึกออกไปแต่งงานกับลำไย หลวงพ่อไม่อยากให้สึกเลย แต่หลวงพี่เมฆก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้ หลวงพี่เมฆไม่ปิดบังเลย เพราะท่านคิดว่ายังไงก็เห็นใจผู้หญิง หลวงพ่อก็เลยสึกให้ จากนั้นหลวงพี่เมฆก็ไปสู่ขอลำไย ทั้งสองได้แต่งงานกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนลำไยตั้งท้องและคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง น่ารักน่าชังมาก ทั้งสองของรักกันจนกระทั่งทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ